อาชีพหรือว่าทำธุรกิจอะไรอยู่คะ
อาชีพก็ช่วยเหลือแม่บ้านช่วยเหลือลูกทำการค้าขายในธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็ช่วยเหลือ หน่วยของ ราชการแล้วก็กาชาด
งานสังคม
งานสังคมฮะ
ภายนอก
ก็
ในเรื่องงานสังคมภายนอก
เป็นกาชาดแล้วก็เป็น ลูกเสือชาวบ้าน
อืม
ที่ตอนนี้ก็เราจะคืนกำไรให้สังคมในด้านนี้
ค่ะ CSR อืมอืม
ค่ะ เพราะเราทำมาก็เหนื่อยแล้ว
อืมทำมานานแล้วยังคะใน
แล้วก็ทำมาประมาณเกือบ10 ปีได้เกือบ10 ปีนะ
อืม อืม
แต่ก็ทำต้องดูในใบเพราะว่า ความจำมันเริ่มจะเบาลงนิดนึงนะ
อื ม แล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกที่เราเป็นคนทำมาหากินปกติแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ทำในเรื่องของ CSR ไปด้วยการตอบแทนสังคมเนี่ยเรามีความรู้สึกตรงนี้ยังไงบ้างในการที่เราเป็นผู้ให้
เราเป็นผู้ให้เราดีใจได้เป็นผู้ให้เราจะไม่ เราเป็นผู้ให้เนี่ยเราสบายใจดีกว่าผู้รับ
อืม อืม มาพูดในเรื่องของรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้พ่อดีเด่น พ่อดีเด่นมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจว่าเราทำงานมานี้เราก็ได้รับมีความภูมิใจว่าเราได้ มาถึงขั้นนี้ได้สบายมันก็
อืม
มีสิ่งที่ได้มาเป็นรางวัลชีวิตก็ดีแล้วแหละ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็มีเคยได้มาก็หลายอย่างหลายอย่างแล้วนะ ยังเสมาธรรมจักรก็ได้มาแล้วเสมาธรรมจักรเครื่องราชก็ได้มาแล้ว
อืม อืม
เป็นประธานได้เข้าเฝ้าก็ทุกอย่างมันก็ บริบูรณ์หมดแล้วทุกอย่างทุกอย่าง
อืม พอมาในเรื่องของบทบาทในการเป็นพ่อในเรื่องของการดูแลบุตรเรามีการอบรมสั่งสอนบุตรยังไงบ้างคะในวิธีของ
แล้วก็ตอนนี้มันปกครองอบรมสั่งสอนก็เหมือนที่ปกครอง มันอยู่กันด้วยกันทั้งหมดเพราะมันยังรู้สึกว่ายังไม่ได้แยกมันถึงจะแยกบางคนเล็กได้แยกออกไปแต่ก็ยังอยู่บ้านเดียวกัน
อืม อืม
ก็ปกครองอยู่ใน ระบอบที่ว่าแค่ว่าเหมือนกับที่ว่าในครอบครัวเดียวกันหมดก็ ยังจะอยู่ในแบบกินอยู่นี่ก็พ่อปกครองอยู่
อืม วิธีการอบรมสั่งสอนบุตรเรามีวิธีการ
ก็มันตั้งแต่เล็กมาแล้วก็อบรมก็บุตรนี่โดยมากก็น้อยที่จะไปการท่องเที่ยวแล้วลูกจะไม่มีเวลาไปได้เที่ยวเลย
อืม
จะอยู่ในโอวาทของพ่อแม่จะมากกว่า
อืม
ที่พ่อได้ทำไปทำกุศลตอนนี้ก็ได้ทำกุศลช่วยเหลือสังคม ก็ ใน นี่ได้แรงกำลังใจของลูกลูกเป็นผู้ช่วยอยู่
อืม
เป็นลูกเป็นกำลังชีวิตของพ่อแม่
ให้คุณศักดิ์ชัยช่วยพูดในเรื่องของการที่เราเป็นแบบอย่างของพ่อ กับคนอื่น
แบบอย่างของพ่อ แบบอย่างของพ่อเราก็ จะอบรมสั่งสอนลูกเรานี่อยู่ในระบอบคือหนึ่งไม่มีการเที่ยวสองจะไม่มีการลักเล็กขโมยน้อย
อืม
คือไปติดยาเสพติดพวกนี้เราจะไม่ชอบเลย
อืม
พูดเรื่องอะไรก็ขอลูกผิดอะไรก็ให้เป็นเรื่องความจริงในการทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างลูกบางทีก็ยอมสละลูก
อืม
สละการเรียนมาช่วยเหลือพ่อแม่
มีในเรื่องของแนวทางการดำเนินชีวิตของเราไหมคะ
ของใครของพ่อ
ของคุณศักดิ์ชัย
ดำเนินชีวิตตอนนี้ก็อยู่ตอนนี้ดำเนินชีวิตก็ตามอัตภาพที่อยู่ตอนนี้ก็มีความสุขดีแล้วจ้ะ
อืม
ก็ความสุขในส่วนตัวด้วยแล้วก็ ที่เราได้ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ช่วยเหลือพุทธศาสนาบำรุงพุทธศาสนาช่วยเหลือผู้ที่ ด้อยกว่า
อืม
คือทำและคืนอะไรต่อสังคมนะ
มีคติสำหรับตัวเองไหมคะ
คติสำหรับตัวเองคือ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานจะรักษาความเที่ยงตรงไว้รักความสัตย์ คือเรารับสิ่งที่เป็นธรรมสิ่งที่ความจริงเท่านั้น
อืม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 
ยอมรับได้ทุกคนใครจะเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้คุณทำกับความดีกันแล้วกัน จะไม่ได้อดเอียงใครทั้งหมดก็อยู่ในศีลในธรรมของเราอยู่เนี้ยนะ
อยากให้คุณศักดิ์ชัยช่วยเหมือนกับว่า พูดในมุมมองของพ่อแม่ในยุคปัจจุบันนี้นะคะในการเลี้ยงดูเด็ก
พ่อแม่ในยุคปัจจุบันนี้เขาจะโอ๋ลูกเขาจนมากจนเกินไปแต่ของเรานี่ลูกเราเลี้ยงนี่อยู่ในความปกครองของพ่อแม่
อืม อืม อืม
คือวันๆนี้แทบจะไม่ได้เที่ยวแทบไม่ได้คือ วันๆก็มีแต่ทำมาหากินแล้วก็กลับมาก็พักผ่อนนอนก็ไม่ได้แทบจะไม่ได้เที่ยวกันเลย
อืม อืม ในมุมมองของคุณลุงก็คือว่าในอนาคตเนี่ยเราอยากเห็นสังคมไทยเป็นยังไง
อยากจะเห็นสังคมนะสังคมอยากจะเห็นสังคมเนี่ยถ้าเขาให้ประยุกต์ แบบเดิมหน่อยคือไม่ตามใจลูกจนเกินไป
อืม
คนจะให้ลูกอยู่ในระบอบประชา มีในนอกในระบอบของการปกครองพ่อแม่รู้จักคำว่าพ่อแม่รู้จักกตัญญูกตเวทีรู้จัก บาปบุญคุณโทษ หรือดำเนินตามรอยพ่อแม่ที่ทำคุณงามความดี ไม่มีให้ดำรงอยู่ในศีลห้าไม่ลักเล็กขโมยน้อยไม่ติดยาเสพติด ไม่มั่วสุมในเรื่อง ในสิ่งที่เป็นอบายมุข
ค่ะ
เราก็พอใจแล้ว
อืม
ถึงจะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เราก็สบายใจ
อืม